ห่วงใยไม่ทิ้งกัน หก พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กองทัพเรือโดยพลเรือตรีสรวุฒิชวนะ ผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่ง และชมรมภริยาหน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่ง พร้อมด้วยผู้บังคับบัญชา เดินทางไปเยี่ยมบำรุงขวัญ ครอบครัวข้าราชการในสังกัดกองพันต่อสู้อากาศยานที่ สิบสอง กรมต่อสู้อากาศยานที่หนึ่ง หน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่ง ตำบลบางพระ อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี
ชมรมภริยาสรขห่วงใยไม่ทิ้งกัน มุ่งเน้นในการยกระดับคุณภาพชีวิต บำรุงขวัญ และให้กำลังใจแก่กำลังพลและครอบครัว
ซึ่งประกอบไปด้วย เด็กหญิงเพชรนาราเพชรสุธาวาส อายุ สิบสี่ ปี เป็นบุตรสาวของเรือตรีกฤษเพชรสุธาวาส ซึ่งป่วยเป็นโรคสมองพิการ มีพัฒนาการช้า และมีปัญหากล้ามเนื้อเกร็ง นายสุบรรณประทุมทิพย์ อายุ หกสิบเจ็ด ปี บิดาของจ่าเอกนิรันดร์ประทุมทิพย์ ซึ่งป่วยเป็นโรคอัมพาตครึ่งซีก สืบเนื่องจากภาวะเส้นเลือดในสมองตีบ ผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่ง และชมรมภริยาหน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่ง ได้ให้ความสำคัญในการดูแลข้าราชการและครอบครัวที่ประสบปัญหาเจ็บป่วย ดูแล ห่วงใย เปรียบเสมือนคนในครอบครัวเดียวกัน เพื่อให้ข้าราชการและทหารของหน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่ง ได้มีขวัญกำลังใจที่ดี พร้อมที่จะปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มกำลังความสามารถ ซึ่งก็เป็นไปตามนโยบายผู้บัญชาการทหารเรือที่มุ่งเน้นให้ทุกหน่วยให้ความสำคัญเรื่องการดูแลคุณภาพชีวิตของกำลังพล ในการนี้ได้มีการจัดโครงการชมรมภริยาหน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่งห่วงใยไม่ทิ้งกัน โดยหน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่ง ชมรมภริยาหน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่ง ร่วมกับกองพันต่อสู้อากาศยานที่ สิบสอง ร่วมกิจกรรมกับครอบครัวของข้าราชการในพื้นที่ ผลิตสเปรย์แอลกอฮอล์สำหรับแจกจ่ายให้ครอบครัวของกำลังพล เพื่อใช้ในการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า
สำหรับอุปกรณ์นะคะในวันนี้ก็คือจะมีเอทิลแอลกอฮอล์นะคะ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ กลีเซอรีน สามสิบหกมิลลิลิตร นะคะ มีไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์นะคะ น้ำมันหอมระเหย น้ำกลั่นและสีผสมอาหารนะคะ กลีเซอรีนจะเป็นเพื่อความชุ่มชื่นนะคะ เพื่อทำให้ผิวไม่แห้งนะคะ
ผู้บังคับกองพันต่อสู้อากาศยานที่สิบสองก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งครับแล้วก็มีของผลิตภัณฑ์ของแม่บ้านมอบให้เพื่อ เอาไว้ระลึกถึงกันแล้วก็ให้ท่านได้ชิมฝีมือของแม่บ้านพันสสิบสองครับ
กองทัพเรือ รวมใจพัก รักชาติ ราชศรัทธา